ในวันนี้เรามากินอาหารมื้อกลางวันที่ร้านซุกดัล เป็นอาหารปิ้งย่างเกาหลี อยู่ตรงแถวสี่แยกเจริญผลบรรทัดทอง แต่เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันว่ามีอะไรกันบ้าง อย่างแรกนี่เขาจะส่งเครื่องเคียงมาเป็นพวกสลัดต่างๆ กิมจิผักดองต่างๆ วันนี้เรามากินกัน 4 คน เมนูแรกของเราก็จะเป็นชุดเซตเนื้อ เซตเนื้อนี่ 2,250 นี่ทานกันประมาณ 4 คน แต่ถ้าสั่งเป็นชิ้นก็จะเป็นราคาตามที่แสดงให้เห็น ลำดับถัดไปก็จะเป็นพวกหมู ก็จะเป็นเซตหมู เซตหมูก็ 2 คน 2 คนครึ่ง แล้วก็จะมีประเภทแบบว่าสั่งตามอาราคาร์ทเครื่องเคียงต่างๆ รายการอาหารก็น่าจะมีประมาณนี้ ก็จะมีเซตเนื้อเซตหมู แล้วก็เครื่องเคียงต่างๆ แต่เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขา มาเสิร์ฟ อันนี้ก็มาเสิร์ฟน้ำจะเป็นน้ำแร่แล้วก็ซีโร่โค้ก สำหรับเตาปิ้งย่างประเดี๋ยว รอสมาชิกแป๊บหนึ่ง ด้านซ้ายจะเป็นทางวางหม้อซุป บรรยากาศในร้านตอนนี้คนก็จะเยอะพอสมควร นี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านนอกถนน บรรยากาศด้านสี่แยกเจริญผล ตอนนี้สมาชิกเราก็มาแล้ว ตอนนี้สมาชิกพร้อม สมาชิกพร้อมอาหารพร้อม โอเค งั้นเดี๋ยวน้องเริ่มได้เลยครับ
ถ้ามีหน้าหนูในคลิปหนูคิดตังค์นะค่าแสดง
โอ้พี่ไม่ให้เขาปิ้งไปก่อนเลย
เดี๋ยวจะคิด เดี๋ยวให้ตังนางแบบ
คิดตังค์ด้วยค่ะค่าออกยูทูบ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการปิ้งย่าง น้อง present หน่อยสิครับว่ามีเนื้ออะไรบ้าง ตูนมีเนื้ออะไรบ้าง เดี๋ยวดู
มีอันนี้ ribeye นะคะ เสือร้องไห้แล้วก็บาเวต
โอเค
ใช่ตัวนี้เป็นจากออสเตรเลีย ส่วนอีกสองตัวนี้เป็นเนื้อไทยค่ะ
โอเค ทานได้เลย
ค่ะ
แล้วก็เครื่องเคียงนี้ไม่อั้นอยู่แล้ว
เราต้องกินอันนี้คนละสองจานเราจะได้อิ่มน้ำเพราะว่า
กินอันนี้ก่อนเดี๋ยวก็อิ่มนะ
บอกแล้วไงบอกตูนว่าเดี๋ยวเราต้องมากินวุ้นเส้น
คนใส่เสื้อคลุมก่อนครับ นี่ถูกต้อง
ไอเราคนจริงเราไม่ใส่
เฮ้ยใส่สิไม่งั้นเลอะนะไม่งั้นเลอะนะ
มันจะเลอะเสื้อ มันจะเลอะเสื้อ
ทำไมเล็กนิดเดียว ต้องมากินเนื้ออย่างเดียว
ของพี่ขอหอยด้วยนะ
ได้ค่ะ
หนูชอบหอยอันใหญ่ๆพี่เน่
ถ้าไม่พี่ปรับนะ
ได้ค่ะ
อันนี้เนื้อชิ้นแรกมาแล้วนะครับ ชุดแรก
ว้าว
อันนี้แบบมีเดียมแรเอามีเดียมหน่อยเนาะ
ถึงไหม ถึงไหม
โดยปกติแล้วก็จะไม่ค่อยได้ทานเนื้อบ่อยมากนัก แต่พอมาที่ร้านมาเจอเนื้อออสเตรเลีย ก็ต้องมาลองทานดูว่ารสชาติเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาลองดูเนื้อชิ้นนี้กัน
เนื้อชิ้นนี้คืออะไรนะครับ อะไรนะ
เนื้อบาเวตค่ะ เป็นเนื้อส่วนชายท้อง
อ๋อ เนื้อบราวเรตเนื้อส่วนชายท้อง
หลังจากที่เราย่างเนื้อบนตะแกรงเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะมาย่างผักต่างๆบนกระทะกัน
ย่างหมูอุณหภูมิ 250 ขึ้นไป
ก็จะมีเห็ด มีสับปะรด มีหน่อไม้ฝรั่ง อุณหภูมิที่ใช้ย่างก็ประมาณ 250 องศา
แต่ขายดีมากนะ เขาบอกอร่อยอร่อยกว่าด้วย
ตอนนี้จะทำเนื้อ
แล้วร้านนั้นน่ะเขาไปทำอพาร์ตเมนต์หรืออะไรนี่นะคอนโดหรืออะไรสักอย่างเขาเคยบอก
ห่อชีส ชีสห่อเนื้อไม่ใช่เนื้อห่อชีส
เน่เน่เข้านะ นี่แหละเด็กเด็กอะชอบมากเลยเนาะชีส
โอเค เอาเลย
ชีส
อันนี้ก็จะเป็นชีสห่อเนื้อ ต่อไปก็จะเป็นย่างหมู
เขาไม่อยากได้ไหมล่ะ
เนื้อชิ้นต่อไปจะเป็นเสือร้องไห้ อ๋อ นี่เขาสไลด์มาแล้วเนาะ
ตัวนี้เป็นเนื้อสไลด์ตัวเดียวค่ะ
อ๋อ เป็นเนื้อสไลด์ตัวเดียว
ใช่นอกนั้นจะเป็นเนื้อก้อน
อ๋อ แต่ก็คือเสือร้องไห้
เพื่อนไปกินไอ้ส้มตำอ่ะเผ็ดๆอ่ะ
เนื้อเสือร้องไห้นะครับ เป็นเนื้อสไลด์ บางทีทานก็ไม่รู้หรอกนะว่าหมูหรือเนื้อเนาะ ไม่เพราะมันนิ่มไง มันนิ่มเหมือนกัน
โอ้ยน่าจะอร่อย นี่เราอันนี้นะ
เดี๋ยวมาลองชิมดู ได้ครับ โอเค ขอบคุณนะครับน้อง อันนี้ปิดท้ายด้วยผลไม้ 4 ชิ้น
รีบเลยรีบกิน
ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับอาหารมื้อกลางวันในวันนี้ที่ซุกดัล Premium Korea BBQ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิป ขอบคุณครับ